สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครโซโล ที่ว่าในเนื้อหาในภาควาโนะคู่ต่อสู้สุดท้ายของโซโลนั้นน่าจะเป็นใครกันแน่ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในเนื้อหาในปัจจุบันนี้โซโล เขานั้นก็จะได้รับบาดเจ็บหนักจากการต่อสู้กับไคโดแล้วก็บิ๊กมัมก่อนหน้านี้ แต่ว่าล่าสุดทาฟังก้ารอนั้นก็ได้ทำการวาร์ปโซโลนั้นลงไปด้านล่างใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการบอกนะว่า ลอนั้นพาโซโลนั้นวาร์ปไปที่ชั้นไหนกันแน่ และจากการที่โซโลนั้นฝืนใช้ร่างกายในการต่อสู้กับบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดด้านบน มันก็เลยทำให้ร่างกายของโซโลในตอนนี้นั้นบาดเจ็บสาหัส เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องหลังจากนี้ตัวละครของโซโลเขานั้นก็อาจจะต้องพักผ่อนแล้วก็หายไปสักพัก แต่ว่าดูจากเนื้อเรื่องในตอนนี้ถึงแม้ว่าบทบาทของโซโลในภาควาโนะเขานั้นจะมีบทเด่นและก็สามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้ก็ตาม แต่ว่าในปัจจุบันนี้สงครามในภาควาโนะนั้นก็ยังไม่จบ แถมโซโลในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อสู้ตัดสินกับใครเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าหลังจากนี้ หลังจากที่โซโลนั้นพักฟื้นเขานั้นก็น่าจะออกมาต่อสู้ได้ใหม่ แต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจนั้นคือคู่ต่อสู้ของโซโลในตอนนั้น เขานั้นจะเป็นใครและก็มีความเก่งกาจขนาดไหน โดยถ้าเกิดว่าเราดูจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ เราก็จะเห็นนะว่าโซโลนั้นได้รับบาดเจ็บ และการต่อสู้ที่เป็นจุดสำคัญนั้นก็จะมีอยู่สองที่ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็คือบนดาดฟ้าที่เป็นการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโด และก็อีกหนึ่งสถานที่นั่นคือบริเวณเวทีหลัก ที่เป็นสถานที่ที่พวกทามานั้นกำลังเดินทางไป เพื่อทำการออกคำสั่งแล้วก็ใช้พลังคิบินังของเธอ และแถมที่นั่นในตอนนั้นก็จะมีลูกน้องไคโดบางส่วนนะฮะ ที่ออกจากกลุ่มแล้วก็มาเข้าร่วมฝ่ายลูฟี่อีกด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ที่เวทีหลักในปัจจุบันนี้ก็จะมีการต่อสู้นะฮะ นั่นก็คือการปะทะกันระหว่างมาโก้ที่ต่อสู้กับคิงแล้วควีนอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่ามาโก้ในปัจจุบันนี้ก็จะเริ่มเหนื่อย แล้วก็เริ่มหมดแรงจากการต้องรับมือคิงแล้วควีนถึงสองคน เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ามันก็ไม่แน่นะฮะ ว่าลอแล้วก็โซโลหลังจากนี้น่าอาจจะมาที่เวทีหลักก็เป็นได้ เพราะว่านอกจากที่เวทีหลักในตอนนี้ มันจะมีการชุลมุนมากมายเกิดขึ้นที่นั่น แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่ามาโก้ลอแล้วก็ชอปเปอร์ทั้งสามคนนั้นเป็นหมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลอนั้นพาโซโลมาที่เวทีหลัก โซโลนั้นก็จะได้รับการรักษาจากลอแล้วก็ชอปเปอร์ แถมยังมีเปลวไฟในการฟื้นฟูของมาโก้อีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยความสามารถของหมอทั้งสามคน มันก็น่าจะทำให้โซโลนั้นได้พักฟื้น และก็สามารถกลับมาต่อสู้ได้ใหม่ได้เร็วขึ้น แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าการต่อสู้ที่เวทีหลัก มันก็จะมีศัตรูนั่นคือคิงและควีนใช่ไหมฮะ ซึ่งตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาในเรื่องวันพีซเราก็จะเห็นนะว่า ในการต่อสู้ของกลุ่มหมวกฟางในศึกต่างๆ ลูฟี่นั้นก็จะได้ต่อสู้กับบอสของศัตรู ส่วนโซโลนั้นก็จะได้ต่อสู้กับนักดาบหรืออันดับสองของศัตรูใช่ไหมฮะ ซึ่งในเนื้อเรื่องในภาควาโนะอันดับสองของศัตรูเนี่ย นั่นก็คือคิงแถมเขายังใช้ดาบเป็นอาวุธอีกด้วย เพราะฉะนั้นจากการที่เนื้อเรื่องนั้นปูแบบนี้มันก็น่าจะหมายความว่า คู่ต่อสู้ที่โซโลนั้นจะได้ต่อสู้ด้วยหลังจากที่เขานั้นพักฟื้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็นคิงพายแห่งเพลิงไหม้ที่เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองของฝ่ายไคโดนั่นเองนะฮะ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดสงครามในภาควาโนะจะให้บทบาทของโซโลในการฟันไคโดเสร็จแล้วก็ให้โซโลนั้นสลบแล้วก็กลายเป็นผักไปเนี่ยมันก็ดูจะเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสสูงมากๆที่โซโลนั้นจะได้พักฟื้นแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้ง และสถานที่ที่มีหมออยู่มากที่สุดในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือบริเวณเวทีหลักที่มีชอปเปอร์และก็มาโก้นั่นอยู่ที่นั่นนั่นเองนะฮะ และผมก็คิดว่าหลังจากที่โซโลนั้นพักฟื้นได้สำเร็จเนี่ยที่บริเวณเวทีหลักมันก็น่าจะมีเรื่องราวที่วุ่นวายเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าที่นั่นก็มีเปโลเปโลแถมบิ๊กมัมในตอนนี้ก็กลับมาช่วยเหลือทามะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าหลังจากนี้บิ๊กมัมเนี่ยอาจจะเดินทางมาที่เวทีหลักเพื่อช่วยเหลือทามะก็เป็นได้ แต่ว่ายังไงซะก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะฮะ ว่าบทบาทของโซโลในภาควาโนะก็เหมือนกับว่ายังแสดงไม่เต็มที่แถมเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อสู้จริงจังแล้วเอาชนะใครเลย เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องหลังจากนี้โซโลเนี่ยก็น่าจะได้ต่อสู้นะฮะ และคู่ต่อสู้ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั้นก็น่าจะเป็นคิง และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้โซโลนั้นจะเป็นยังไงและเขานั้นจะได้ต่อสู้กับคิงหรือว่าใครคนอื่นหรือไม่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆจากช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ